คำถามวันนี้มีว่าถ้าเกิดซื้อ power supply ขนาดใหญ่มาใส่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่กินไฟน้อย ค่าประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานของ power supply จะลดลงจริงหรือไม่ คำตอบคือจริงครับ แต่ผมขอขยายความนิดนึงว่าทำไมผมถึงต้องมาทดสอบแบบนี้นะฮะ เพราะว่าหลายๆคนมีคำถามรวมทั้งตัวผมเองว่า ถ้าเกิดเราซื้อ power supply ตัวใหญ่ๆ อย่างเช่น1,000 วัตต์แบบนี้มาใส่กับคอมพิวเตอร์ที่กินไฟน้อยมากๆแบบ 20-30 วัตต์เนี่ยจะทำให้มันเปลืองไฟมากขึ้นหรือเปล่านะฮะ คืออย่างนี้ครับ หลังตัวกล่อง power supply เนี่ยหรือในใบสเปคหลาย ๆ ตัวเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟน้อยนะครับค่า efficiency มันจะต่ำลงนั่นเอง แล้วถามว่าไอ้ค่า efficiency นี้คืออะไรนะครับค่า efficiency นี้ก็คือค่าประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานนะฮะไฟเนี่ยจาก power supply มันเข้ามาจากปลั๊กไฟบ้านเราถูกต้องไหมครับ แล้วก็แปลงออกเป็นไฟต่างๆ ที่คอมพิวเตอร์เราใช้นะครับ ถ้าค่าประสิทธิภาพไอการแปลงพลังงานตัวนี้หรือค่า efficiency เนี่ยมันสูงนะฮะการสูญเสียมันก็น้อย หมายความว่ามันก็จะสูญเสียเป็นความร้อนน้อยลงทำให้มันประหยัดไฟขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าค่าประสิทธิภาพอันนี้มันน้อยนะครับ มันก็จะ สูญเสียมากขึ้นทำให้มันเปลืองไฟกว่าเดิมนั่นเองนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆ แล้วถามว่าวันนี้ผมจะทดสอบยังไงนะครับ ของวางอยู่เต็มแบบนี้นะครับ เนื่องจาก Corsair เขาส่ง power supply ตัวนี้มาให้ครับ Corsair HX 1000i เป็น power supply ตัวใหม่ของเขาเลยนะครับ แล้วก็กำลังไฟ 1,000 วัตต์นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีที่แบบว่า power supply รุ่นใหญ่ๆ ณ ตอนนี้นะครับ ก็หลักพันวัตต์ก็คือใหญ่แล้วนะครับ แล้ว power supply ตัวนี้ที่มันลงท้ายด้วย i นะครับ มันมีข้อดีหนึ่งอย่างก็คือ มันสามารถต่อคอมพิวเตอร์ได้ครับ power supply คอมมันก็ต้องต่อคอมได้นะครับ แต่ไม่ใช่ต่อแบบนั้น ไม่ใช่ต่อจ่ายไฟนะครับ มันต่อ USB ได้ครับ ก็คือมันมีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า iCUE นะครับ ต่อ USB เข้ากับตัว power supply แล้วมันสามารถดูการกินไฟ ดูการใช้พลังงาน ดูค่าต่างๆ ของตัว power supply เราได้ครับ ผมก็เลยเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการจดค่าของผมวันนี้นี่เองนะครับ ปกติต้องจด manual นะครับ แต่วันนี้เราดูได้เลยว่าค่าประสิทธิภาพที่มันคำนวณออกมาเนี่ยมันน้อยหรือมากขึ้นตามการดึงไฟแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ไอ้เครื่องนี้ครับมาอีกแล้วครับ load tester ของเรานะครับ หรือว่าเครื่องจำลองโหลดนั่นเอง คืออย่างนี้ครับ การที่ว่า เราจะเอา supply ต่อกับคอม แล้วเราจะเปิดโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ของเราให้มันกินไฟได้ 100 วัตต์พอดีเป๊ะ มันเป็นเรื่องยากนะครับ 100 วัตต์ 200 วัตต์ แล้วเราต้องทำเป็น 10-20 ครั้งอ่ะ มันเป็นเรื่องยากอยู่นะครับ ผมก็เลยใช้เจ้าเครื่องนี้นะเพราะว่าเครื่องนี้มันสามารถเซตได้เลยว่าจะให้มันดึงไฟจาก power supply ของเราไปกี่วัตต์นะฮะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมตั้ง preset ไว้นะครับ อันนี้กี่วัตต์ไม่รู้นะครับ ผมก็กดไปนะฮะตอนนี้ แล้วก็จะเห็นว่าในซอฟต์แวร์ของ Corsair มันก็เปลี่ยนตามไปเลยนะ มันรายงานผลแบบสดๆมาเลยว่าการดึงไฟตอนนี้มันกี่วัตต์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเซตไล่ไปตั้งแต่ 2% 3% 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100% นะฮะ คืออย่างนี้ครับ พอมันเป็น power supply 1,000 วัตต์เนี่ย มันก็คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายนิดนึงนะฮะ ถ้าบอกว่า 2% ใช่ไหมก็คือเครื่องเรากินไฟ 20 วัตต์ ถ้าบอกว่า 20%ก็คือ 200 วัตต์ ถ้าบอกว่า 100% ก็คือ 1,000 วัตต์ อะไรแบบนี้มันคำนวณเป็นวัตต์ง่ายนะครับ โอเค ผมไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวอาจจะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรมันจะงง เดี๋ยว ผมขอ test ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำออกมาเป็นกราฟ แล้วเรามาดูกันว่าไอ้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเนี่ยค่าประสิทธิภาพมันน้อยลงหรือมากขึ้นจริงหรือไม่ครับ ทดสอบแล้วทำกราฟออกมาแล้วเรามาดูผลการทดสอบกันครับ จะสังเกตเห็นในกราฟว่าช่วงแรกๆนะครับช่วงที่โหลดเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ย1% 2% 3 4 5 6 7 8 9 10%เนี่ย 10%แรกผม test ละเอียดมากๆนะ เพราะว่ามันคือคำถามของเราวันนี้นะ ถ้าเกิดบอกว่าเอา power supply ใหญ่มาใส่ในคอมที่กินไฟน้อยจะเป็นอย่างไรนะฮะผมก็เลย test ช่วงแรกละเอียดเลยนะส่วนช่วงหลังๆที่เลย 10%ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็คือเนี่ย 10% 20% 30 40 ไล่ขึ้นมาเรื่อย เริ่ม test ห่างแล้วนะครับ แล้วผลที่ได้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะถ้าดูกันนะช่วงแรกๆเนี่ยจาก 2%ถึง 10%เนี่ยกราฟค่อยๆขึ้นเลยนะเรียกได้ว่าแบบค่าประสิทธิภาพจากน้อยขึ้นไปสูงนะฮะคือเห็นชัดเลย แต่ถ้าเกิดบอกว่าช่วงที่ 10%ไปถึง 100%เนี่ย แทบจะไม่ต่างแล้วอะและยิ่งแบบช่วง 40%ถึง 100%เนี่ย 94 แช่ยาวๆเลยนะครับ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า การที่คุณซื้อ power supply ใหญ่ๆ ไปใส่กับเครื่องที่กินไฟน้อยๆทำให้ค่าประสิทธิภาพของมันลดลงจริงๆครับ ยังไงนะยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ถ้าบอกว่าคุณเอา power supply 1,000 วัตต์ตัวเนี้ยนะครับ Corsair HX 1000i เนี่ย ไปใส่กับเครื่อง Core i3 แล้วก็ใช้ iGPU หรือการ์ดจอ on board เนี่ย ไม่มีการ์ดจอแยกนะฮะ idle ของมัน 20 วัตต์ ค่าประสิทธิภาพก็คืออยู่ที่ 55%นะครับ 20 วัตต์ก็คือ 2%การกินไฟของมันนั่นแหละนะ เพราะว่าเราแปลงไง1,000 วัตต์ 2%ก็คือ 20 วัตต์นะฮะ ค่าประสิทธิภาพ 55%น่ารักมากนะครับ สูญเสียไปเกือบครึ่งเลย แล้วถ้าบอกว่าไอ้ i3 เครื่องนั้นมัน full load แล้ว มันก็อยู่ประมาณ 80 วัตต์ไม่ถึง 100 วัตต์นะฮะ ค่าประสิทธิภาพของมันก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้น อยู่ที่ 81%แต่มันไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดของ power supply ตัวนี้นะฮะถ้าบอกว่า supply 1,000 วัตต์ ปกติคุณเอาไปใส่อะไรกัน เครื่องแบบ Core i9 การ์ดจอแยก RTX 30 อะไรสักอย่างตัวใหญ่ ๆ อะไรแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ซึ่งไอ้เครื่องแบบนั้นน่ะ ถ้าบอกว่า idle ครับ idle แบบแช่ไว้เฉยเนี่ย มันก็จะกินไฟประมาณ 100 วัตต์ ซึ่งในที่นี้ก็คือประมาณ 10%มันก็เริ่มสวยแล้ว 84%เริ่มที่สวยงามแล้ว แต่ถ้าบอกว่า full load full load อาจจะ 400 500 วัตต์ อาจจะไม่เกินนั้นสำหรับการใช้งานทั่วไปอะนะ ก็นี่ไงครับ 94% เรียกได้ว่าสวยงามตลอดช่วงที่คุณใช้งานนะฮะ คุณก็เลือกเอาเนี่ย ระหว่างช่วงนี้กับช่วงนี้เนี่ย สีแดงกับสีฟ้าเนี่ยเห็นป่ะ เออ ก็เป็นการทดสอบอะไรที่น่าสนใจดีนะฮะ ผมก็เนี่ยเห็นกล่อง power supply มันเขียนไว้ตั้งนานแล้ว แล้วผมก็เพิ่งได้มาทดสอบวันนี้นะครับคาใจมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับ สุดท้ายนี้เราสามารถสรุปได้หนึ่งอย่างครับ ก็คือการเลือกซื้อ power supply เนี่ย เลือกซื้อให้เหมาะสมกับคอมพิวเตอร์ของคุณครับ คอมกินเยอะซื้อ supply ตัวใหญ่ คอมกินน้อยซื้อ supply ตัวเล็กนะครับ ถ้าบอกว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณเป็น high-end เป็นตัวสุดการ์ดจอตัวท็อปแบบนี้ ก็จัดไปครับ Corsair HX1000i นะจ่ายไฟได้ 1,000 วัตต์ แล้วคอมคุณกินไฟสัก 500 แบบเนี้ย มันก็อยู่ในช่วงที่ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเองนะฮะ แล้วถามว่า อ้าว แล้วถ้าคอมเล็กอะทำไง ถ้าบอกคอมกินไฟสัก100 200 วัตต์อย่างนี้ Corsair เขาก็มีขายครับ supply ตัวเล็กอย่างเช่นแบบ CV 450 วัตต์อ่ะ 450 วัตต์ กินไฟประมาณ 200 วัตต์คอมเรา มันก็อยู่ในช่วงที่ประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเองนะครับคำนี้ก็ยังไม่หลุดพ้นไปไหนนะ มันก็ยังใช้ได้อยู่ก็คือเลือก supply ให้เหมาะสมกับคอมของเรานะฮะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้นะติดตามคลิปอื่นได้มุมนี้นะฮะวันนี้ไม่ผิดด้านแล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์ทุกอย่างอยู่ในคำอธิบายวิดีโอสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ